Yeah.
สวัสดีครับ พี่น้องชาว Garpor Variety ครับ คลิปชี้เป้าคลิปนี้เรามี Suzuki Caribian นะครับ มานำเสนอกันอีกหนึ่งคันครับ คันนี้เป็นปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ครับ รุ่นตู้ปลานะครับนะ เครื่องยนต์เป็นตัวของ วีทาร่าครับ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หัวฉีดครับ ระบบเชื้อเพลิงเป็นแก๊สบวกน้ำมันนะครับ ใช้ได้สองระบบครับ ยางโอตานิ เพิ่งเปลี่ยนเมื่อต้นปีครับ ปี หกสาม ครับ แม็กลายหยดน้ำ สายเรียวรอบคันครับ ที เค เอส กาญจนบุรีครับผม วินสปอร์ตไลท์หน้าพร้อมครับ ช่วงล่างนี่ ยืดยุบสองสเต็ปครับ เฟืองหน้าหลัง แปดสี่หนึ่ง สโลพันนะครับ ดิสเบรกสี่ล้อ แผงแอร์ใต้ท้องครับ เย็นมากครับ วิทยุมีนะครับ เจ วี ซี พร้อม Power Amp ลำโพง สี่ ตัวครับ พวงมาลัย Power ภายในทำใหม่กริบครับ ตามรูปเลยนะ ใครสนใจก็ลองติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับ ลิงก์รายละเอียดผู้ขายด้านล่างคลิปนะครับ มีเบอร์โทรไว้ให้เรียบร้อยครับ ในลิงก์นะ ย้ำกันนะครับ อยู่ด้านล่างคลิปนะครับ ติดต่อได้โดยตรงเลยครับ ไม่ต้องผ่านทางช่องครับ ทางช่องเป็นแค่สื่อกลางเฉยๆนะครับนะ สำหรับท่านที่สนใจรถแนวนี้นะครับ คันนี้เป็นรถแต่งสวยนะครับ ไม่เคยลุยหนักสภาพพร้อมใช้งานนะ ราคาสามารถต่อรองได้นะครับนะ เจ้าของลงรายละเอียดไว้เช่นนี้ครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท ยังไงก็ถูกใจก็ลองติดต่อสอบถามกันเข้าไปดูครับ ไปลองขับลองเทสดูก่อนครับว่าการใช้งานจริงมันเป็นยังไงครับ มีจุดไหนที่ต้องซ่อมบำรุงเพิ่มเติมก็สอบถามกันไปเลยนะครับนะ จะได้มาแก้ไขกันได้ตรงจุดครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มีรถเข้ามาใหม่ๆท่านจะได้ไม่พลาดครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ